สถานที่เกิดเหตุคือสถานที่สำคัญนะครับของคดีที่สุดนะครับเป็นเป็นสถานที่สำคัญที่สุดเลย เมื่อเกิดนะครับเมื่อเกิดเหตุเนี่ยนะครับตามหลักแล้วเนี่ยมันจะต้องทำการปิดกั้นพื้นที่หรือสถานที่เกิดเหตุเนี่ยไม่ให้ใครสามารถเข้าไปได้แม้แต่คนเดียวนอกจากผู้ที่เกี่ยวข้องหรือนอกจากพิสูจน์หลักฐานด้วยเหตุผลอะไรครับถ้าวันนี้นะครับสถานที่เกิดเหตุไม่ได้โดนกั้นนะครับแบบเร่งด่วนหรือไม่ได้โดนกั้น แบบทันท่วงทีแล้วปล่อยให้คนนอกนะครับเข้าไปยุ่งเหยิงนะครับก็จะทำให้วัตถุพยานหรือหลักฐานอะไรหลายๆอย่างเนี่ยปนเปื้อนหรือหายไปหรือเปล่า แต่ณวันนี้ลองสังเกตดีๆครับลองสังเกตดีๆหลายๆคดีที่ออกมานะครับที่เป็นข่าวหลายๆคดีที่เป็นข่าวเนี่ยเราจะได้เห็นว่ามีคนที่ไม่ได้เกี่ยวข้องนะสามารถเข้าไปในพื้นที่เกิดเหตุเข้าไปในบริเวณสถานที่เกิดเหตุได้อย่างง่ายดายได้อย่างสบายๆมันเพราะอะไร มันเพราะอะไรแล้วบางทีสถานที่เกิดเหตุเก็บการเก็บหลักฐานหรือการเก็บข้อมูลการเก็บสถานที่เกิดเหตุเนี่ยก็มีหลายๆครั้งนะครับที่ คนนอกหรือคนไม่ได้ข้องเกี่ยวเนี่ยเข้าไปสามารถเข้าไปใกล้ชิดกับสถานที่เกิดเหตุได้เข้าไปใกล้วัตถุพยานได้แบบ สบายๆมันเกิดอะไรขึ้น ทั้งๆที่จริงๆแล้วนะครับสถานที่เกิดเหตุเนี่ยคือสิ่งที่สำคัญที่สุดที่จะบอกได้ว่านะครับอะไรเกิดขึ้นที่นั่นบ้างใครเป็นคนกระทำความผิดเพราะหลักฐานทุกอย่างมันจะอยู่ในสถานที่เกิดเหตุ แต่ทุกวันนี้สิ่งที่เราเห็นมันคืออะไรครับ มันคือใครก็สามารถเข้าไปในสถานที่เกิดเหตุได้แบบง่ายๆแบบสบายๆอันนี้เป็น เขาเรียกว่าที่อยู่ในข่าวด้วยนะ ที่อยู่ในข่าวที่เราเห็นแล้วเหตุการณ์ที่ไม่ได้เป็นข่าวอีกล่ะครับอีกเท่าไหร่ที่มันเป็นแบบนี้ อันนี้เราต้องมาคำนึงถึงเราต้องมาให้มันชัดเจน เจ้าหน้าที่ที่ดูแลเรื่องนี้หรือเจ้าหน้าที่ที่รับแจ้งเรื่องนี้จะต้องทำการกั้นที่เกิดเหตุให้ทันท่วงทีจะต้องมีการ อบรมหรือฝึก หรือทำให้เป็นแบบ ติดเป็นนิสัย เมื่อเกิดเหตุปุ๊บต้องรีบกั้นสถานที่เลยครับต้องรีบกั้นสถานที่ไม่ให้บุคคลใดเข้าไปในสถานที่ได้เลยนอกจากเจ้าหน้าที่ที่เกี่ยวข้องนอกจากการพิสูจน์หลักฐานใช่หรือไม่ แล้วก็ต้องมีเจ้าหน้าที่คอยดูแลด้วยครับไม่ใช่วันนี้เอาแต่มากั้นเอาไว้เฉยๆแล้วก็ไม่มีใครดูแลเพราะถ้าไม่มีใครดูแลปุ๊บเนี่ยแน่นอนครับคนเราร้อยพ่อพันแม่ที่จะ คิดไม่เหมือนกันนะครับบางคนก็สามารถเข้าไปแต่ถ้าเรามีเจ้าหน้าที่คอยดูแลตลอดเนี่ยมันจะเข้าไปได้ยังไงครับผมถามหน่อยครับ นี่แหละครับสิ่งหนึ่งที่ผมอยากให้มอง อย่ามองว่าเฮ้ยคนที่เข้าไปอะคือคนผิดอย่างเดียว ใช่ครับเขาผิดที่เข้าไป เพราะว่าเขาไม่สมควรจะเข้าไปตามจรรยาบรรณตามความรู้สึกตามอะไรก็แล้วแต่เนี่ยเขาไม่สมควรที่จะเข้าไปในสถานที่เกิดเหตุ แต่สิ่งที่ผิดมากที่สุดสำหรับผมผมมองว่าเจ้าหน้าที่น่ะผิดมากที่สุด ที่ไม่ยอมควบคุมหรือกำกับดูแลสถานที่เกิดเหตุ ปิดกั้นสถานที่เกิดเหตุ เพื่อไม่ให้ใครเข้าไปในสถานที่เกิดเหตุนั้นได้ง่าย ๆ เพราะสถานที่เกิดเหตุมันคือสถานที่สำคัญที่สุด ที่จะบอกได้ว่าอะไรเกิดขึ้นบ้าง หลักฐานพยานหลักฐานทุกอย่างจะอยู่ในสถานที่เกิดเหตุ ถูกต้องไหมครับ วันนี้ท่านก็ปล่อยให้คนนอกเข้าไปคนที่ไม่ได้เกี่ยวข้องเข้าไป หรือคนที่เข้าไปสามารถไปทำลายหลักฐานได้ นั่นคือความบกพร่องของเจ้าหน้าที่หรือเปล่าครับ ผมย้อนถามนะครับ วันนี้เราต้องมาพูดถึงเรื่องนี้ เราต้องมาพูดถึงเรื่องนี้ และเจ้าหน้าที่ตำรวจบอกว่าเฮ้ยตัวเองเก็บพยานหลักฐานวัตถุพยานหลักฐานสถานที่กันเหตุดีพอแล้ว ดีพอแล้วเหรอครับ ถ้าดีพอแล้วทำไมคนอื่นถึงเข้าไปได้ครับ ผมถามแค่นี้ครับ วันนี้นะครับ เมื่อทำผิดพลาดก็ต้องรีบทำการแก้ไข เพราะสถานที่เกิดเหตุผมบอกแล้ว ย้ำนะครับ สถานที่เกิดเหตุคือที่อ่าเป็นสถานที่เกิดเหตุนะครับสำคัญที่สุดแห่งคดี ทุกอย่างจะอยู่ในนั้น หลักฐานทุกอย่างจะอยู่ในนั้น เราต้องป้องกันสถานที่เกิดเหตุให้ดีที่สุด และมีเจ้าหน้าที่คอยดูแล อย่าให้ใครหรืออะไรเข้าไปในสถานที่เกิดเหตุทั้งนั้น นี่คือสิ่งที่ถูกต้องใช่ไหมครับ วันนี้ประชาชนทุกคนต้องกลับมามองเรื่องนี้นะครับ และก็มองสะท้อนไปให้กับเจ้าหน้าที่ว่าสิ่งที่เจ้าหน้าที่ทำกับการดูแลสถานที่เกิดเหตุ มันดีพอหรือยัง